สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เราจะได้คุยกันถึงหนังไทยเรื่องโกงพลิกเกมนะครับ ของหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Game Changer เป็นหนังของ Five Star Production เราไม่เห็นหนังของ Five Star มานานแล้ว เห็นน้อยครับ เห็นยังไม่นานหรอกก็คือเรื่องล่าสุดเรื่องพี่นาค พี่นาคที่โกนผมก่อนบวชพระนะครับ แล้วก็ไม่ได้บวชพี่นาคภาคสอง Five Star ช่วงนี้นอกจากหนังไทยแล้วก็มีการสั่งซื้อหนังต่างประเทศเข้ามาฉายด้วยอย่างที่เคยเห็นก็น่าจะเป็นเรื่องบัณฑิตหน้าใสกับนายจิ้งจอกนะครับหนังหนังที่เรารู้สึกวายมากๆเลย แล้ว ในส่วนของหนังไทยเนี่ยไฟว์สตาร์มีปีหนึ่งน้อยมาก ปีละแค่ หนึ่งถึงสอง เรื่อง เมื่อเทียบกับบริษัทเก่าแก่อย่างสหมงคลฟิล์มสหมงคลฟิล์มยังมีมากกว่า แต่พี่โอก็จำเรื่องอื่นไม่ได้นะครับ ปีที่แล้วเหมือนจะได้ดูเกมเมอร์เกมแม่เรื่องเดียว ก็เกมเหมือนกันเลยเรื่องสหมงคลฟิล์ม เรื่องล่าสุดที่ได้ดูก็เกม ไฟว์สตาร์เรื่องล่าสุดที่ได้ดูก็เกม แต่เมื่อเทียบกันแล้ว พี่โอเห็นว่าบริษัทที่ทำหนังมาอย่างเก่าแก่มากขนาดนี้เนี่ยเขามีประสบการณ์ในการทำหนังช่ำชอง มันน่าจะมี พัฒนาการวิวัฒนาการอะไรที่ ตื่นตาตื่นใจ ให้เราได้เห็นบ้างนะครับ เรื่องนี้ก็ก็มีไงก็ไปเล่น e-sport เอาเรื่องของเกมมาเกี่ยวข้องมามามาใส่ในเรื่องของอาชญากรรม หนังออกมาหลายแนวมากออกมาทั้งเป็นแนวแอคชั่นตามที่เราเห็นตัวอย่างนะ อันนี้จะไม่ spoil เท่าไหร่นะครับ ก็ก็ spoil เท่าไหร่แหละ แต่ไม่ spoil เท่าไหร่ <laughs> ฟังแล้วงงไหม ดูหนังเรื่องนี้ก็งงเหมือนกัน มันจะเป็นแนวแอคชั่น แนวตลก แนวโรแมนติก แนว อาชญากรรม แนว วัยรุ่น แนวอะไรอีก เป็นได้หลายแนวเลยนะ ก็เราเห็นตัวอย่างมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ความจริงเรื่องนี้มันจะฉายตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละ แล้วก็หนีโควิดมา หนีโควิดมาต้นปีนี้ครับ แต่ปรากฏว่าไม่รอดเกือบจะได้ฉายอยู่แล้ว เดือนมีนาเมษามั้ง หนังเลื่อน เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลย แล้วเพิ่งมากำหนดโปรแกรมเอามาเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้ว แล้วก็ลงเป็นวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เลื่อนมาโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ตัดตัวอย่างใหม่ใช้ตัวอย่างเดิมตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เราก็เห็นหนังเรื่องนี้แล้วเราก็รอคอยที่จะดูมาตลอดนะครับ รู้สึกจะปล่อยตัวอย่างพร้อมๆกับเรื่องวอนเธอแหละ แต่วอนเธอฉายไปปลายปีแล้ว เราได้ดูวอนเธอเสร็จสมอารมณ์หมายไปแล้วเรื่องนี้เพิ่งจะได้ดูแล้วดันดันมากำหนดโปรแกรมตรงสัปดาห์ฮาโลวีน ยี่สิบแปด ตุลาคม เรื่องนี้กำหนดโปรแกรมก่อน เรื่องที่กำหนดโปรแกรมทีหลังคือร่างทรง อันนี้ ความจริงพี่โอไม่รู้นะ แต่นี้เอาเอาเอาความความเห็นความรู้จากที่เห็นในเว็บของเมเจอร์ในแอปของเมเจอร์นะครับ เรื่องนี้กำหนด fix ตายตัวแล้วก็ร่างทรงผลุบเข้าผลุบออก แล้วในที่สุด สัปดาห์นี้หนังก็เข้าพร้อมกันทั้งหมด แปด เก้า เรื่องรวมเรื่องนี้รวมร่างทรงด้วย เก้า เรื่องในขณะที่หนังเก่า Fast Bond James Bond แล้วก็ Dune ยังฉายอยู่ในโรงแล้วก็ยังไม่ยอมลดรอบฉาย แต่แล้ววันแรกปรากฏการณ์ของร่างทรงทำให้โรงที่โรงหนังไม่ค่อยสนับสนุนเลยฉายโรงเล็กโรงน้อยโรงไกล สาขาละหนึ่งโรง แต่คนเต็มหมดเลยครับวันที่สองเรื่องอื่นๆก็โดนลดรอบไปโดยปริยายไปเทให้ร่างทรงหมด ไม่ว่าจะเป็นหนังเก่าทั้งสามเรื่องที่ว่ามาแล้วก็หนังใหม่อีกแปดเรื่องด้วยรวมทั้งเรื่องนี้วันนี้พี่โอไปดูร่างทรงวันแรกวันพฤหัสแล้วก็ดูเรื่องนี้วันที่สองวันศุกร์เรื่องนี้โดนลดรอบลดลงเหลือแค่สองสาขาแฟชั่นพรอมนาดเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้าโรงนะครับเหลือแค่โรงเดียว สองรอบ หา จัดว่าเป็นหนังที่หาดูยากมากนี่ขนาดวันที่สองของการฉายนะครับแล้วในรอบที่พี่โอดูนะกลางวันแสกๆไม่ใช่รอบดึกไม่ใช่รอบอะไรที่มันดูยากเลย มีคนดูไม่ถึงสิบคน ช่างน่าเป็นเรื่องเศร้าของหนังไทยจริงๆนี่ถ้าฉายไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาป่านนี้คงจะมีคนดู เยอะกว่านี้ไปแล้วนะครับน่าเสียดายเขาตัดสินใจเลื่อนเอง มีหลายๆเรื่องที่ตัดสินใจเลื่อนอย่างเกมเมอร์เกมแม่ของสามมงคลฟิล์มก็เหมือนกันถ้าตัดใจฉายไปตั้งแต่แรก อีกหลายเรื่องนะ My Rhythm เอ่อ คุณชายใหญ่ เยอะเลยที่เลื่อนแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับยกเว้นอีเรียมซิ่ง แต่อีเรียมซิ่งก็ไม่ได้เลื่อนอะไรมากมายแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมนรักดอกผักบุ้งสองเรื่องนี้ในปีที่แล้วทำรายได้มหาศาลร้อยล้าน ไปแล้วนะครับร้อยล้านทั้งสองเรื่อง ส่วนปีนี้น่าจะแค่ร่างทรงเรื่องเดียวละมั้งอีเรียมซิ่งมันของปีนี้หรือปีที่แล้วปีที่แล้วเนาะปีนี้ไม่มีตอนต้นปีก่อนโควิดรู้สึกจะไม่มีหนังไทยเลื่อนหมดเลื่อนมาช่วงนี้หมดนะครับ ก็หนังดูในตัวอย่างเราก็เห็นว่ามันน่าจะสนุกมากมันมีแก๊งสเตอร์ก็คือมีสี่คนนี้นะครับสี่ยอดกุมาร นำแสดงโดยนี่ชื่อตามนี้เลยมีเดย์ไทเทเนียมด้วยแต่ส่วนพี่โอเนี่ยชอบน้องคนนี้มากรู้สึกว่าจะแสดงเป็น เด็กวัดในเรื่องพี่มากหรือเปล่า ไม่รู้ดูดูดูชอบคนหุ่นแบบนี้ครับหุ่นเล็กๆลีนๆเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าคือเราอยากมีร่างกายมีสมรรถนะแบบนี้ไงแล้วก็ดูเป็นคนมีเสน่ห์ส่วนคนนี้ก็ท้วมไปนิด คนนี้ชอบ character แต่ละคนต่างกันนะครับ สี่คนนี้คนนี้ก็จะดูเป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว คนนี้ชอบกินอมยิ้มตลอดเวลานี่ผมสีทองนี้คนนี้ดัดเสียง เก่งเก่งเทคโนโลยีส่วนคนนี้ก็เก่งเรื่องงัดแงะ นี้ไม่รู้เก่งอะไร เก่งต่อยตีมั้ง คนนี้รักกับคนนี้เป็นโรแมนติกนะ คนนี้เป็นน้องสาวของคนนี้ ซึ่งเป็นแก๊งอาชญากรฝั่งตรงข้าม และ ลูกพี่ใหญ่ก็คือคนนี้ นี่ก็เป็นตรงข้ามฝ่ายฝ่ายตรงข้ามหมดเลย มันมันจะเหมือนเมืองสมมุติเมืองพัทยาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นสมมุติว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ว่า มันมีทั้งทะเลแล้วก็มีทั้งรถไฟฟ้า ซึ่งประเทศเราไม่มีแบบนี้นะครับ ประเทศเราในจังหวัดที่มีทะเลยังไม่มีรถไฟฟ้า อ๋อ บางขุนเทียนมีนะ บางขุนเทียนเป็นทะเลนะ เป็นกรุงเทพมีรถไฟฟ้า สมุทรปราการก็มีทะเลนะ พี่โอพลาดและขอโทษทีครับ ก็ มันก็เป็นแก๊งที่จะต้องเก็บค่าปกครองค่าคุ้มครองนะครับ แล้วก็เอามาส่งให้บอสส่งให้นายใหญ่ซ้ำซ้อนอีกที พี่โอชอบนายใหญ่เรื่องนี้มากเลย นายใหญ่เหมือนพระท่านนายกมาก เหมือนเหมือนพี่ตู่นะครับ เหมือนลุงตู่ ไม่ค่อยจะอยากเรียกลุงหรอก เพราะว่าลุงเป็นคำหยาบคาย ครับ แล้วก็เกิดวันดีคืนดี อันนี้ตอนที่เห็นในตัวอย่างเราไม่ได้สปอย บอสใหญ่ก็เกิดตายขึ้นมา และสี่คนนี้ก็คิดที่จะโลภมาก จะปลอมตัวในเมื่อปลอมเสียงเป็นนายใหญ่ได้ ก็จะไปเก็บค่าคุ้มครองหาเงินหาทองไว้ใช้ซะเอง แต่ในกิจการของบอสเนี่ย บอสนะไม่ใช่นายใหญ่ ก็จะต้องส่งเงินให้นายใหญ่ เมื่อนายใหญ่ถึงวันที่จะต้องรับสวยเอาละ เป็นเรื่องละเขาก็ต้องไปเก็บ เก็บเงินเก็บทองจากแก๊งต่างๆ ซึ่งความลับของเขาจะปกปิดได้อยู่ขนาดไหน แล้วก็การทำตัวเปิ่นๆแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนไม่ค่อยสมประกอบ ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ต้องรวมตัวกันถึงจะดีนะครับ แล้วคนนี้ก็ไปมีความรักกับคนนี้ด้วย แก๊งพวกนี้ก็ดุมหาศาลด้วย โอ้ เรื่องมันน่าจะสนุกนะ ดูในตัวอย่างแล้วมันสนุกมากเลย พี่โอก็รอตั้งตาดูมาเป็นรอมาเป็นปี แต่พอดูเข้าจริงเนี่ย หนังมันมีครบรสชาติครับ มีครบทั้งความ ทั้งทั้งความบู๊เอ่อความรัก ตลก ตื่นเต้น แต่หนังก็มีส่วนที่ไม่ดี คือมีอบายมุขเยอะ มีผู้หญิงโป๊เยอะ ผู้ชายโป๊ก็มีหน่อยหนึ่ง นี่นี่เราจะเห็นตูดคนนี้นะครับ แล้วก็คนนี้ ไม่เห็นนะ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีก ความหยาบคาย โป๊ แล้วก็ที่สำคัญ ตัดไปตัดมา ใส่สาระเยอะมากจนดูไม่ทัน จะบอกว่าเราดูไม่รู้เรื่องเองก็ ก็เราเราโง่เองก็ได้นะครับ เราโง่เองที่ดูไม่รู้เรื่อง ก็แต่ว่าคนสร้างหนัง จะมาว่าคนดูแบบนั้นมันก็ เขาก็คงไม่ว่าเราแบบนั้นหรอกนะ เขาก็อาจจะต้องบอกว่าขออภัยที่ทำหนังให้ดูไม่รู้เรื่อง อย่างเช่นเรื่องเกมเนี่ยมันมาใช้แทน ใช้แทนวิธีการเก็บค่าคุ้มครองแบบโบราณได้อย่างไร อันนี้พี่โอไม่เข้าใจนะครับ หนังไม่อธิบาย แต่อย่างในเกมเมอร์เกมแม่ของสามมงคลฟิล์มนะ พี่โอไม่ใช่สายเกมเมอร์ พี่โอดูแล้วเข้าใจ ถึงพี่โอจะเป็นพระเอกในเกมอารยาเกมผี เกมไทยผีเกมแรกของโลก ก็ หมายถึงเกมไทยผี เกมแรกของโลกนะครับ ก็ยัง ไม่เข้าใจ แต่เกมอารยาพี่โอก็เล่นได้ ในเกมเมอร์เกมเมอร์ใน อาร์ โอ วี อะไรนะ เราก็มีคนอธิบายเราฟังเราก็รู้ แต่เรื่องนี้ไม่เข้าใจเลย แล้วก็ฉากต่างๆ คือมันย้อนแย้งกันมาก ในเมื่อสี่คนนี้โลภมากร่ำรวยขนาดนี้แล้ว เวลาน้องสาวบอกว่า เอ่อ ไม่ส่งค่าเทอม ไม่เห็นจะช่วยค่าเทอมเลย อ้าว แล้วเงินไปไหนหมดล่ะ นะ แล้วก็ในที่สุดก็มารักกับคนนี้ อ้าว แล้วน้องตัวเอง คือ มันไม่เหมือน ไม่เหมือนไม่มีความรักกับพี่น้องเลย แต่ว่ามีคน คนนี้ยังโอเคหน่อยนะ ยังก็ไม่ได้รักพี่เท่าไหร่หรอก แต่ตอนหลังก็ ก็ ก็ไม่ได้แย่เท่าคนนี้นะครับ คือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ ติดขัดไม่ถูกใจ ไปหมด มันทำให้ เราดูหนังก็คือดูตัวละครนะ ดูตัวละครแต่ละตัวแสดงออกมาน่ารักเหมือนดู เหมือนดูหนังตลก เหมือนดู เหมือนดูซิทคอม เหมือนดูละครเวทีที่จะเล่นยังไงก็ได้ จะไม่สมจริงขนาดไหนก็ได้นะครับ ไม่มีความสมจริงใดๆ แต่ก็ดูได้เพลินๆ แล้วก็ไม่หลับ มันก็ พอถูไถไปได้ พี่โอก็ขอให้กำลังใจเรื่องนี้นะครับ ด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลย ด้วยความที่พี่โอไม่เข้าใจเอง พี่โอก็เลยให้ได้แค่ สี่เต็มสิบ นะครับ สี่เต็มสิบ ส่วนที่เหลือคืออาจจะเป็นส่วนที่เรา ไม่รู้เองนะ โง่เอง หนังเขาทำดีแล้ว หนังเขาอาจจะได้จริงๆ ถ้าเรามีความรู้มากกว่านี้ เรามีประสบการณ์ในการดูหนังมากกว่านี้ เราอาจจะให้เรื่องนี้ได้ แปด เต็ม สิบ เก้า เต็ม สิบ หรือ สิบ เต็มก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากเรารู้น้อย เราก็ให้ได้น้อย สี่ เต็ม สิบ ครับ ก็พบกันในคลิปอื่นๆ สำหรับคลิปนี้ โกงพลิกเกม ก็เป็นหนังที่ ต่อให้พี่โอดูซ้ำ ก็คงจะไม่รู้เรื่องอยู่ดี แต่โปสเตอร์นี้สวยนะครับ ขอชม สี่เต็มสิบนี่ให้คะแนน อ่า นี่หนึ่งคะแนน ให้นี่หนึ่งคะแนน ให้นี่อีกหนึ่งคะแนน ให้ เพลงเพราะๆในเรื่องนี้ แหม ระดับ เดย์ไทเทเนียมมาอีกหนึ่งคะแนนครับ นอกนั้นไม่รู้จะให้ตรงไหน ฉากความสัมพันธ์กับตัวละครฉากบู๊ฉากอะไร ไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ พบกันคลิปอื่นเลยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ